สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตเนาะเป็น EP ที่ 553 หรือ 553 นะคะ 1 เซตมี 3 กระถางนะคะ ราคา 175 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ โปรวันนี้ก็จะเป็น 3 แถม 5 นะคะ 3 แถม 5 มีอะไรบ้างก็จะได้ไม้กระถาง 4 นิ้วไป 3 กระถางนะคะ แล้วก็แถม 1 แถม 2 เป็น อึบอึบอึบ เนี่ยเป็นไม้กระถาง 2 นิ้วแบบนี้นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 4 5 จะเป็นออสโมโคส1ถุงสตาร์เกิลจี1ถุง แล้วก็ฆ่าเชื้อรา1ถุงนะคะ ช่วงนี้จำเป็นใช้หมดเลย หรือท่านไหน มีเยอะไม่พอใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงไซส์ที่ปูแบ่งเนาะเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าตัวแถมถุงละ 20 บาทนะคะ อยากได้ตัวไหนแจ้งได้เลยเนาะราคาเท่ากันนะคะ 20 บาท เนี่ยถุง อันนี้คือถุงที่ขายนะคะ 20 ส่วนตัวนี้จะเป็นถุงที่แถมนะคะเนี่ย ถ้าเทียบก็ต่างกันนะคะ 3 แถม 5 นะคะ 175 บาทนะคะ ใครที่ไม่ทัน EP 552 นะคะ วันนี้ก็มาจับมาจองมาเลือกมาซื้อ EP 553 ได้เลยนะคะ ปูลงคลิปวันพุธที่ 4 กุมภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 5 กุมภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้ออย่าลืมดู EP นะคะ EP มุมบนซ้ายมือเลย 553 นะคะ แจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่ม 15 บาท 1 เซตก็จะเป็น 190 บาทนะคะ ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ บางเซตมันไม่มีสำรองนะคะ แล้วก็จัดเซตก็เป็น1ต้นบ้าง2ต้นบ้าง หรือเป็นฟอร์มกอให้เลยนะคะ ก็คือดูไปแต่ละเซตละเซต พิจารณาตามความชอบได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกัน เซตที่1กระถางที่1จะเป็น พระรามนะคะ พระรามนี่ พระรามนะคะ ก็จะ เริ่มมีจำนวนมาแบ่งเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ได้ไม่เยอะเพราะว่า ตอนผ่ามีแม่เดียวนะคะ พระรามนะคะ1 2เมืองเชียงใหม่ จะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ส่วนมากจะปลูกเป็น2ต้นในกระถางทั้งหมดเนาะเมืองเชียงใหม่นะคะ2ส่วน3เป็นฟอร์มกอเลย3ต้น เป็นสุนทรภู่ไม้เก่าเหมือนมันเริ่มหนักๆแล้ว ก็ไปก็ up size ขึ้น8ได้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอให้แล้วนี่3ต้นเลยนะคะ3 แถมหนึ่งตัวนี้จะเป็น ไม้เก่า เป็นชินบัญชรนะคะนี่ ชินบัญชรเนาะเป็นไม้มีชื่อนะคะที่แถมไปก็จะได้ป้ายชื่อหมดเลย ส่วนแถมสองตัวนี้มี3ต้น พระยามนนะคะพระยามน3ต้นเลยเป็นฟอร์มกอจุกๆเลยเป็นของเซตที่1นะคะเซตต่อไปเซตที่2เหมือนกระถาง4มี2ต้นหมดเลย1จะเป็นกินรีร่ายรำนะคะไม้ใบหอกกัดสีชมพูของที่สวนมี2ต้นในกระถางนะคะ แก่มาจะกัดชมพูแล้วก็สะโพกจะผายออกเนาะ1นะคะ2ตัวนี้จะเป็น บอนกาบกัดออกสีแดงแบบนี้จะเป็นเนตรนาคราชนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเนตรนาคราช3บอนกาบเช่นกัน ปักษาพนาวันมี2ต้นเดี๋ยวลวดลายก็มา ดูวิดีโอได้เลยนะคะ วิดีโออ่ะบางใบยังไม่กัดขั้นสุดนะบางใบก็เริ่มเข้าแดงนะคะเพราะว่าถ้ากัดขั้นสุดมันจะเป็นลายสีแดงเนาะ ปักษาพนาวันนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ3แถม1บอนกาบนะคะไม้เหลืองจตุรเทพไซส์ก็ประมาณนี้เป็นไม้ทรงคอมแพคเนาะจตุรเทพนะคะ แถม2นี่ สีกาญจนาภิเษกเป็นตัวเจน1นะคะนี่แถม2ส่วนแถม3 4 5ปูลืมพูดไปในเซตที่1เนาะไม่ต้องพูดถึงเนาะเรา นับไว้ในใจเลยแถม3 4 5เป็นปุ๋ยนะคะอันนี้เป็นของเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3อึบ เป็นเซตเอาไม้เก่าไม่เชิงเก่าเท่าไหร่1จะเป็นปักษาวายุพักดูเขากัด ชมพูอมส้มหน่อยถ้าแก่มาดูใบใหม่เนี่ยคือกัดโห กัดแบบจึ้งมากเลยนะคะปักษาวายุพักนะคะ1 2มิตรไมตรีมี2ต้นในกระถางนะคะมิตรไมตรีนะคะ2 3ไม้เก่า บันดาลทรัพย์นะคะแก่มาเป็นชมพูอมม่วงๆหน่อยนึงมี2ต้นในกระถางนะคะบันดาลทรัพย์3นะคะ แถม1ใบกลมหวานๆพัทยานะคะนี่ พัทยา แถม2สุวรรณคีนะคะไม้บอนกาบ พื้นแดงขอบเขียวมี2ต้นในกระถางนะคะอันนี้เป็นของเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4 1มนบางแสนลูกป้ายสวยๆเลย มนบางแสนนะคะ1 2ทรัพย์เศรษฐีมี2ต้นในกระถางนะคะแก่มาก็จะกัดพื้นออกแดงๆชื่อเป็นมงคลนะคะมีติดบ้านไปเลยทรัพย์เศรษฐีมี2ต้นในกระถางนะคะ2 3เมืองเชียงใหม่ก็มี2ต้นในกระถาง นี่2ต้น แถมหนึ่งสีกาญจนาภิเษกดูความป้าย ไซส์ประมาณนี้นะคะ แถมสองตับวันวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นของเซตที่สี่ เหมือนไปไวมาก <laughs> เซตต่อไปเซตที่ห้าหนึ่งจะเป็นอสงเนาะอสงไขยมีสองต้นในกระถาง ป้ายเขียวแล้วก็เนี่ยเริ่มกัดพื้นชมพูละมีสองต้นนะคะอสงไขย สอง ชินบัญชรใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งมีสองต้นไม้เก่า แก่มาก็จะกัดออกชมพูหน่อยนะคะสองสามตัวนี้สวยปูบอกเลย ไม่ผิดหวังเป็นหนึ่งตะวันพันดาว แก่มายิ่งสวยนี่นะคะสาม แถมหนึ่งเพชรมณฑลนะคะ ไม้หน้าเข้มใบแข็งก้านแข็งเนี่ยจะกัดออกมาสีขาวแบบนี้ นะคะ แถมสองไม้เก่าสุนทรภู่มีสองต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่าเป็นของเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หก กระถางใหญ่นี้เป็นโทนชมพูหมดเลย เป็นไม้ป้ายกับไม้กัดสีเนาะหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ไม้ไปถึงปุ๊บคิดว่าใบเนี้ยไปถึงลูกค้าตัดออกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมันเริ่มซีด แต่อันนี้ใบใหม่ยังไม่กลางดูความป้ายเขาป้ายสวยมาก เพชร บ้านปทุมนะคะหนึ่ง อันนี้ก็ป้ายชมพู ดู ใบใหม่ เจ้าสาวกำลังจะเจิดจรัสนะคะ เข้าร้อนในเจิดจรัสมาก ป้ายสวยทุกใบดูใบใหม่ ไซส์ล้นมากนะคะสอง ส่วนสามตัวนี้เอาไปเลยสามต้น เป็นทวาทศมาศ ถ้ามองตอนนี้ยังไม่มีความสวยนะคะ ดูวิดีโอได้เลย ก็ ในวิดีโอเป็นกระถางหกมั้งปูก็เอาจากกระถางสี่ไปอัพนะคะ เขาก็กัดสีสวย เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ ทวาทศมาศ นี่ แนะนำให้หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางก็ได้นะคะ เป็นไม้ใบเยอะเหมือนกัน ที่มันไม่เยอะเพราะว่าปัวเขาออกบ้างนะคะสาม แถมหนึ่งจตุรเทพนะคะ บอลกาบเนาะไม้เหลืองนี่เป็นทรงคอมแพคนะคะ แถมสองเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู แก่มาไส้ๆเขาจะเป็นสีชมพูนี่ เป็นของเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะสองต้นหมดเลย หนึ่งพรพุทธะไม้เหลืองมีสองต้นใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะพรพุทธะ ส่วนสอง องค์หญิงท่อฝันนะคะมีสองต้นเหมือนกัน ป้ายสวยเหมือนกันเจิดจรัสเลยนะคะสอง สามพลักษ์สองต้นเช่นกันไม้เก่าโผล่มาได้ไงนี่ พลักษ์นะคะมีสองต้นสาม แถมหนึ่งก็สองต้นเป็นเมืองกาญจนบุรีนะคะแก่มาสวยนะเหมือนกันนะคะไม้ตัวนี้ นะคะถึงสีเขาจะไม่เข้มไม่จึ้งแต่ว่าแก่มาก็คือเหมือนเล่นกระดูกอยู่เหมือนกันมีสองต้นนะคะ แถมสอง พรหมพิมานนี่ไม้ป้ายในตำนานเหมือนกันนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่8นะคะ1ฟอร์มกอไปเลย หนุมานป้ายผิดป้ายผิดเป็นหนุมานทรงเครื่องเด้ออันนี้ อึ๊บมันปลูกในกระบะเดียวกันมี3ต้นเลยนะให้ไป3ต้นเลยหนุมานทรงเครื่องมันก็จะกัดออกชมพูหน่อย3ต้นโอ้โห3ตัวเลย2หนุมานอาสานี่ก็ออกชมพูกัดชมพูเหมือนกันมี2ต้นนะคะมีหนุมาน2กระถาง2กระถางไปแล้ว5ต้นนะคะ3บอนกาบ ปักษาวายุพักเนี่ยเห็นไหมอันนี้กระถางนี้มีลวดลายมาแล้วนะคะรอวันเขาเจิดจรัสได้เลยสวยนะคะ3แถม1องค์หญิงทอฝันนี่ป้าย จึ้งไหมนะคะ1 2บอนกาบนะคะ สุวรรณคีพื้นแดงขอบเขียวมี2ต้นนะคะ2ต้นเป็นของเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9เซตบอน ไม้ด่าง อันนี้มาอีกแล้วนะคะ EP ก่อนนะคือก็แย่งกันเหมือนกันนะคะเซตที่มีสาวนครชัยศรี เนี่ยดูใบใหม่ความด่างเขาสวยอันเนี้ยเหมือน มันโตพร้อมกับ EP ก่อน อาจจะเริ่มมีหัวนะคะอาจจะข้อนิ้วนะคะเนี่ย สาวนครชัยศรีนะคะ1เป็นไม้ด่างเนาะ2ไม้ด่างนี่เทพอักษรานะคะด่างออกขาวออกเหลือง นี่นะคะที่มันสูงเพราะว่าในตู้แล้วก็โดนไม้ใหญ่บัง นี่แต่ด่างจึ้งมากนะคะ2 3ตัวนี้ก็เช่นกันเป็นเล็บมังกร มี2ต้นใหญ่1เล็ก1เล็กนี่จะว่าเขาเผือกมันก็ไม่เชิงเนาะถ้าเผือกมันต้องเป็นด่างขาวไปเลยอันนี้มันเป็นเหลืองๆอ่ะออกขาวๆเหลืองๆหน่อยใหญ่1เล็ก1แต่ดูความด่างเขา นี่นะคะมี2ต้นนะคะ3แถม1จะเป็นไม้เหลืองพรพุทธะ พรพุทธะเอามาแถมให้นะ2จะเป็น สุวรรณคีบอนกะ มี2ต้นเช่นเดิม เป็นของเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายนะคะ1มนบางแสนดูใบใหม่ป้ายจึ้งมาก นี่นะคะ1นะคะมนบางแสน2กาญจนาโพทองไม้เก่ามี2ต้นในกระถางตัวนี้ก็ถ้าปลูกให้เป็นฟอร์มกอให้เขาแทงลูกแทงหลานนะคะสวย ไม่ผิดหวังแน่นอน2 3บันดาลทรัพย์นะคะก็2ต้นในกระถางชื่อเป็นมงคลอันซับๆเนี่ยนะคะเนี่ยมี2ต้นเลยแก่มาก็จะเป็นชมพูอมม่วงๆหน่อย2ต้นในกระถาง แถม1พรพุทธะอีกแล้ว1ต้นเมืองการ1ต้นมี2ต้น2ชื่อเลยดูความแถมจึ้งมากนะคะ แถม2บอนกาบหน้าจดทะเบียนเทพสายรุ้งนะคะด่างนี่ดู นี่นะคะ เป็นของเซตที่ 10 นะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด 10 เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ